ถ้ามันเข้าฮูใด เขาก็ตามได้ตาม
ถ้าเขาเบอร์ 20 ก็ได้เลยครับ
ได้เบอร์ 20
เบอร์ 20
อันนี้เขาเอิ้นว่าล้อหนู ล้อหนูเข้าฮู
จักบาทครับ
ฮูไผใหญ่ก็มันเข้าฮูนั่น
อันนี้ฮูหนูได้ฮูที่ 20 ได้ฮูเท่าไหร่
17 เอา มื้ออื่นไปซื้อลอตเตอรี่เด้อ เบอร์ไผเบอร์มัน
เอาเลย สองสาม เอาเลย คนละสอง 20 บาทนะครับ 20 บาทรอบนี้นะครับ
อันนี้หนูนา หนูนาพาโชค
สินค้าของเราอยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับ 20 บาท ตอนละ 20 นะครับ
เอามาอีกเนี่ย
หนูนาพาโชคของเรา 20 บาทนะครับ สินค้าของเรามีมากมายนะครับ
น้องเฮงได้เบอร์อะไรครับ เฮงเฮงได้เบอร์อะไร
น้องเฮง 17
เฮงเฮง
อันนี้พวกแกได้ 16 กับ 20
16 กับ 20
หลายใจ
เออ ล่างบน
ล่างกับบน
อันทางพุ้นนี่แม่งมัน ทางพุ้นสอยดาวติ
ไก่ยังนี่แหละ
อ๋อ
เรียนกอไก่ มหาลัยกอไก่
ขอบคุณทีมงานนะฮะ 20 บาทนะครับ 20 บาท หนูนาพาโชคของเรานะครับ สำหรับค่ำคืนนี้รอบแรกนะ เหลืออีก 5 นาทีเราจะปล่อยหนูนะครับ เอา 20 บาท 20 บาท กราบเรียนเชิญนะครับ พ่อแม่พี่น้องอยู่ภายในวัดนะครับ ตอนนี้จองที่นั่งเรียบร้อยแล้ว กรุณาเรียนเชิญมาเอา
ฮะ
เพิ่นต้องขายบัตรให้มันเบิดก่อน
เครื่องดื่มไปดื่มด้วยนะครับ 20 บาท 20 บาท
ได้
หาซื้อที่ไหนไม่ได้ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ เหล้าหนึ่งกลมโซดาสองขวด
ได้โซดา
20 บาท
อันนี้เขาได้อีหยังนี่ของเรา
ได้โซดาขวดหนึ่ง
เอาเหลือหลายไปไหน
มันสิ เขาต้องเชียร์ก่อน
เอาเลยจังหวัด
20 ค่ะ 20 บาทละ 20 ค่ะ
พาโชค สำหรับรอบแรกของเราค่ำคืนนี้ เรามีสินค้าเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ หาซื้อที่ไหนไม่ได้ครับ มีที่นี่ที่เดียว 20 บาท
เอาเสี่ยงโชค เสี่ยงโชค
เอาอาเสี่ยมาจากบุรีรัมย์เป็นไงเนาะ แต่จะปัดเนาะครับ โอ้ เสือพัดเดียวพะนะ ขอบคุณครับที่เดินทางมาจากบุรีรัมย์นะครับ เอาแปดใบสุดท้ายนะจ๊ะ 20 บาท บัตรละ 20 บาท 20 บาทนะครับ
อันนี้เป็นหนูพาโชค ฮะ เหมือนละบ่ เหมือนละบ่ มันสิบ่แล่นติ
เอากบยกให้เป็นเบิ่งจะบาทเท่าไหร่นี่หนูแท้
ดึงดึงนี่ละ มีหนู
หนูมีหนูมีนะครับหนู เอาไปเพื่อเจ็ด
เข้าเบอร์ 7 ยัง ยัง ยัง
20 บาท 20 บาทนะครับ บัตรรอบละ 20 บาท ใบละ 20 บาทนะครับ บัตรของเราใกล้จะหมดแล้วนะครับ เอายกมือนะครับ ใครต้องการบัตรหรือบัตรจองตั๋วตอนนี้นะครับ เอา 20 บาทจ้า สำหรับหนูนาพาโชคเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ เราก็ลุ้นกันอยู่นะครับ เบอร์ 7 เบอร์ 7 มหาลัยเราก็เตรียมแล้วนะครับ เตรียมแล้ว พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่กำลังรอรับชมหมอลำอยู่ เอาทางนี้ใกล้จะหมดแล้วครับ ทางด้านมหาลัยของเราก็นำเสนอนะครับ รางวัลที่ว่าควรเหลือเกินสุดท้ายพี่น้องมาดูก่อนนะครับ รางวัลการกุศลของเราก็มีนะครับ เข้ามาในบริเวณนี้แล้ว ก่อนที่หมอลำจะทำการแสดง เราไปดูก่อนดีนะครับ มหาลัยเราคืออะไร มหาลัยเราคืออะไร ขอให้พี่น้องมาดู หนู เจ้าหน้าที่ดูเรียบร้อยนะครับ เอาช่วยกันเชียร์นะครับ อยากให้ลงมือไหนเชียร์ให้ตลอดนะครับ สำหรับรางวัลของเราก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ สำหรับวันนี้ มีอะไรที่มันเป็นดีๆก็มีนะครับ อะไรที่มันเป็นหมอนที่น่ารัก คิกุอโนริก็มีนะครับ สำหรับวัยรุ่นน่ารักน่าชังนะครับ วันนี้มหาลัยของเราก็เข้าชั้นเรียนกันแล้วนะครับ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอาหมุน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  ทางด้านมหาลัยเอง วันนี้เรารับชมนักเรียนสองที่ตั้งใจของเรา
เอ้ย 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 19
รับเป็นบัตรนักศึกษาที่จะเข้ามาศึกษานะครับ หมวดอักษรมีแค่สี่อักษรเท่านั้นเอง ท่านเองนะครับ ลุ้นเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้หนูลุกเข้ารูนะครับ